ไตเสื่อมกินได้กินยังไงกินเท่าไหร่ถึงจะไม่อันตรายนะครับวันนี้เสนอตอนบรอกโคลีนะครับกินเท่าไหร่เดี๋ยวมาฟังกันครับ สวัสดีครับสุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับก็วันนี้จะมาพูดถึงตัวบรอกโคลีนะครับซึ่งเราก็ต้องทราบกันก่อนนะครับว่าค่าโพแทสเซียมนะครับต่อมื้อที่สามารถรับประทานได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ700ถึง 1,000 นะครับมิลลิกรัมต่อมื้อนะครับโดยที่ตัวบรอกโคลีเองนะครับก็จะมีค่าโพแทสเซียมนะครับอยู่ที่310 มิลลิกรัมนะครับต่อตัวบรอกโคลีนะครับ100 กรัมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะทานบรอกโคลีอย่างเดียวเลยนะครับเป็นผักผลไม้ชนิดเดียวในมื้อนั้นนะครับเราก็จะสามารถทานตัวบรอกโคลีได้ในปริมาณ300 กรัมนะครับหรือว่า3ขีดนะครับแต่นะครับถ้าในมื้อนั้นนะครับมีการรับประทานผักผลไม้ชนิดอื่นด้วยนะครับก็อย่าลืมทำการหักลบปริมาณของบรอกโคลีลงด้วยนะครับถ้าใครนะครับมีคำถามนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการคุมอาหารนะครับการฟื้นฟูไตนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามตี้ได้ทุกช่องทางเลยนะครับหรือว่าคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ